สบายดีพี่น้อง โอ้ยยืนอยู่ใต้ร่มบาดเท่นี่ เสมาปลูกใบอันมะกรูดไหม เอามันสิพ่อบ่ดินนี่ อ้าอ้าอ้า พ่ออยากเนาะ เนี่ย พ่อบ่พ่อบ่ พ่อหรือบ่พ่อพ่ออยู่ดอก เห็นไหม เห็นบ่ บัดทีนี้ข้อยก็สิไปเอาต้นขี้หูดมาบัดนี้ นี่ได้อัน ต้นขี้หูดบ้านเฮาได้อันได้ได้มาสองต้นมึงในหากมันออกมาให้ได้มันเป็นเริ่มหากแล้ว ข้อยสิเอาลงไปนี่บัดทีนี้ว่ามันสิ อ้าบ่แม่นเพิ่นอะไรเพิ่นเพิ่นเพิ่นจิกแล้วเนาะ ยังจะไม่ตายโอ้จะเฝ้าตายเด้อ อุ้ยใส่หลายโพดตายซะเนาะ พัดโตอีหยังโตคือหินนี่ล่ะโยนกัดเจ็บขนาด ล่มๆแล้วมันอากาศดีอยู่ข้างนอกนะบ่บ่ดีดอกเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวสายๆมานี่ก็ร้อนนะบาดเทื่อนี้ ฮ้อนบ่แม่นเขาเฮ็ดอันนั้นโพดบ่เขาใส่ดินหลายโพดตินี่นะ เนี่ย เบิดพอดี ข้อยคิดว่าข้อยเอาลงไปเลิกโพดตัวนี้นะขึ้นมาอีกนิดนึง ได้แล้ว พอแล้วซ้ำนี่เนาะได้บ่ ได้อยู่ดอกเนาะ ตอนนี้ก็สิเอา เอาไปเอาไปไว้พุ่นละ จักสิไว้หม้องใดบุ เดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยมาก่อน เนี่ยปุ๋ยข่อยนี่ปุ๋ยกับปุ๋ยออร์แกนิกบ้านเฮาอันใดปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่ขี้หมูน่ะแหม ใส่ไปให้มันงาม เขาเอากระดูกปูกระดูกปลาเฮ็ดแบบนี้นะ นี่ใส่เข้าไปให้มันงามๆบ่นั้นบ่แม่นได้ใส่หลายสิตายซะละเนาะ นี่พอแล้วซ้ำนี่ นี่เอาน้ำมาหดบาดนี้ ใส่ปุ๋ยแล้วเข้าไปแล้วก็มาใส่น้ำเด้อบาดนี้ พอละใส่หลายๆ เดี๋ยวก็สิไปเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งสวนข่อยมึงในต้นมะเขือก็เริ่มใหญ่แล้วได อันนี้ก็สลัดเกิดเบิดแล้วมึงนะอันนี้ก็พริก เห็นบ่เขียวงามๆต้นมะเขือแม่ ปลูกที่เรายังบ่ค่อยงามปานใดแต่นี่ขึ้นแล้วเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ย มึงในสลัดก็หลายคัก อันนี้คือผักตังโอซาลารีบ้านเฮาแม่นี่นะ อันนี้ข่อยเพิ่งเอาอันกกขี้หูดออก มาทางนี้ในผักแพรวก็กำลังเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนั้นกำลังแตก <laughs> ปลูกแต่หม่องเดียวเขาว่าสิเขาว่าสิถอนออกอยู่ เขาหมู่ข่อยหมู่หมู่ข่อยเพิ่นบอกว่าเขาต้องตัดดอกมันออกว่าซั่นว่า นี่นะ แล้วก็มีถั่วน้ำแถวนั้นไอ้ถั่วแปบบ้านเฮานี่เห็นบ่ เนี่ยถั่วแปบบ้านเฮานี่ค่ะ แล้วก็ทั้งพูนมึงนะ เห็นบ่ต้นมะแตงทั้งผลงามๆ อันนี้ต้นมะเขือคือกันมึงนะข่อยเฮาก็ เฮาก็ออกมาออกออกมาแต่โดนแล้วนี่ ถ้าเพิ่นก็มะแตงแล้วก็มะเขือนำทั้งผมนี่แล้วก็เขือเทศอันนี้ ปลูกสลัดก็ปลูกแต่หม่องเดียวมึงนะเป็นจุ่มเป็นงอนอยู่อันนี้ก็มะเขือ อ่าบ่แม่นมะเขืออันหยังก็เขาเอิ้นอ่าถั่วฝักยาวบ้านเฮานะ อันนี้ก็โอ้ยหินกัดยุงกัดหมู่เจ้าเอ้ย อันนี้ก็ผักสลัดคือกันนะผักซี่เห็นผักซี่ข่อยบ่นั่นน่ะ เกิดแล้วมึงเนี่ย นี่ผักซี่นี่ อันนี้มะเขือเทศก็กำลังงามเป็นดอกแล้วนะ เห็นดอกบ่เป็นดอกแล้ว อันนี้ก็ผักหอมป้อมผักชีบ้านเฮาโอ้ยบ่แม่นลูกเขาไปเขามาบ่เต็นคือว่า หน้ามันคือเป็นรูปเป็นขนอยู่นี่แหมแน่ ผักหอมป้อมผักหอมชีบ้านเฮาน่ะเบิ่งแหน่ ข่อยปลูกหลายเติบอยู่เด้อ๋อมันเป็นหยังมันคือเหี่ยวแท้นี่แหม บ่แม่นสิตายซะบ่ ข่อยปลูกตั้งว่าสี่ห้าแพ็คมื้อนี้เกิดมาส่ำนี้มันเกิดยากอีหลีผักอันนี้นะ ผักหอมป้อมผักหอมชีบ้านเฮานี่เกิดยากเบิ่งแหน่ ขนาดข่อยหว่านแต่ว่าบักหลายเบิ่งแหน่ แค่นั้นขึ้นมาแค่นี้เองมึงนะ แล้วมันยังบ่ขึ้นมาติ เออมัน มันก็บ่ค่อยขึ้นมันสิขึ้นมันมันแบบว่าแบบในนี่แม่เดี๋ยวมันบ่ขึ้นมานี่นะมึงเนี่ย นะมันบ่ขึ้นข้อยสิไปซื้อมาอยู่มันเหี่ยวแล้ว มันบ่มันบ่ขึ้นมา อืม ปีนี้ได้อยากไป holiday ก็ไปบ่ได้ห่วงผักห่วงผักหอมป้อมเพราะว่าอยากเอา อยากเอารากมันไว้เฮ็ดกับข้าวบ้านเฮาแม่นี่นะเวลาเราเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ โอ้ยร้อนแดดแดดแม่ เห็นบ่มันก็สิเป็นอันนี้มันคือสิบ่ขึ้นมาดอกมันเหี่ยวเขาเลยนะแม่ ซ้ำนี่ล่ะสวนข่อยก็ได้ อันนั้นชิบเจ้าเห็นอันนั้นบ่นั่นนั่นนั่น นั่นน่ะต้นอันนั้นน่ะเครือเครือใบหยังเครือหยังกว่า หัวสังไคบ้านเฮาน่ะข่อยข่อยไปซื้อในมาปลูกนี่ อันนั้นแล้วก็หัวสังไคคือกันนั่นน่ะ คุณผัวเพิ่นเอามาปลูกร่วมกันกับอันกับอันนี้ นี่ฮักก็เอากัน ฮักก็ปลูกไอ้อันนี้ก็ฮักก็ปลูกแล้วตะกี้นี่ไงนี่ เธอไปมะกรูดนะ เห็นฝุ่นก็บ่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นี่ ผักหอมเปรย์ ข่อยสิไปเอากรรไกรมาตัดอันนี้ออกตัดดอกมันออกอยู่อ้าวเจ็บ หอมอยู่ไหนหอมหอมอ้าวหินกัดอุ้ยมันหลายตายแท้